สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ เรามีพระ ให้ท่านชมกัน แล้วก็ จะได้ รู้ว่าพระกรุเป็นแบบไหนนะครับ ก็บางอย่างนี่ก็ชี้ชัด ให้ฟังได้เลยนะครับ แล้วก็เรามีพระ ทั้งกุแล้วก็เกจิ ก็มีหลายๆคลิปให้ท่านชม ครับผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์เป็นข้าราชการครู บำนาญนะครับก็เกษียณมาหลายปีแล้ว แล้วก็ได้สะสมไว้ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับจนกระทั่ง ได้เป็นครู แล้วก็ได้สะสมมาจาก ปู่ย่าตายายด้วยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ ข้าราชการด้วยกัน ก็ได้สะสมไว้พระ ทุกภาคนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับคลิปนี้ก็จะให้ดู สามพระเกจิ นะครับ ก็หลวงพ่อไซ้รหลวงพ่อคร่ำ แล้วก็หลวงพ่อเชนนะฮะ เห็นเสมาของหลวงพ่อไซ้รครับ นี้จะเป็นตะกั่ว ถ้ำชานะครับ จะออกแข็งหน่อย อันนี้ยัน ด้านหลัง หลวงพ่อไซ้ร เนี่ยหูตากระพริบ นะครับ ลายกระหนกก็ชัดเจนนะฮะ นี่เป็นตะกั่วนะครับ นี่เหรียญของ หลวงปู่ค่ำ เนื้อทองแดงกระไหลเงิน นะครับ ด้านหลัง วัด วังว่า อำเภอแถลงจังหวัดระยองนะครับ ในรุ่นสร้างเจดีย์ นะครับรุ่นสร้างเจดีย์ วัดวังว่า หลวงปู่ค่ำ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ หูตา ชัดเจนเห็น เส้นผมเป็นเส้นๆนะครับ นะฮะเส้นผมเป็นเส้นนะครับลูกตาเห็นชัด นะครับ หลวงปู่คร่ำ เป็นพระเกจิชื่อเสียงดังนะครับ ของ จังหวัดระยอง อีกเหรียญครับ หลวงพ่อเชน หรือพระครูเชน เห็นไหมลูกตาไหมเห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดเลย นะครับเห็นลูกตาชัดเลย หลวงพ่อพระครูเชน ลายสลายไหมชัดไหม สิงห์ ที่ระลึกการซ่อมนะครับการซ่อมสร้างอุโบสถ วัดสิงห์นะครับ ที่วัดสิงห์นะครับเหรียญนี้ออกจากที่นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อเชน ถ้าเราล้างก็จะสวยกว่านี้นะครับอันนี้ก็ผมปล่อยไว้อย่างนี้ได้มาอย่างนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดนะ หลวงพ่อเชน สามเกจินะครับนี้หลวงพ่อไซ้รหลวงพ่อคร่ำแล้วก็หลวงพ่อเชนนะฮะ